มาคลิปนี้ครับต้องยอมรับนะครับว่าตลาดซื้อขายรอบนี้เนี่ยโคตรเดือดหลายทีมเสริมทัพกันโคตรดุเพื่อเตรียมความพร้อมมันมีความซับซ้อนมีการก่อเกี่ยวเชื่อมโยงกันเม็ดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดก็ไม่ใช่น้อยๆครับทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกก็ช็อปกันสนุกมือวันนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยครับก่อนที่ลีกจะเริ่มในอีกไม่นานนี้ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอสำรวจตลาดโค้งสุดท้ายก่อนเปิดซีซั่นอย่าลืมนะครับรหัสสั้นๆใจแชร์ซับให้กับคลิปนี้ของตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับและสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับทางตัวเทพฟุตบอลขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าตอนนี้พื้นที่ประสบภัยต้องการความช่วยเหลือในด้านใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมาฟังกันต่อครับฤดูกาลนี้ครับตลาดนักเตะเปิดทำการค่อนข้างนานครับเริ่มมาตั้งแต่ 16 มิถุนายนกว่าจะปิดก็นู่นเลยครับ 1 กันยายนเลยครับนี่ก็คือกำหนดการของพรีเมียร์ลีกส่วนลีกอื่นๆที่เป็นลีกใหญ่ครับก็จะปิดลงมาในเวลาใกล้เคียงกันทีมใหญ่ๆหลายๆทีมก็ยังไม่ปิดอู่ยังคงเดินหน้ากันอยู่เดี๋ยวใหญ่ๆเริ่มมีให้เห็นกันหลายๆทีมครับเริ่มมองเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเราลองไปดูกันครับเริ่มต้นกันที่อาร์เซนอลครับพวกเขาไล่ล่าความสำเร็จอยู่เพราะไม่มี trophy ติดมือมาหลายซีซั่นแล้วทั้งที่เขาเนี่ยเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์ลีกอยู่บ่อยๆฤดูกาลนี้ครับพวกเขาได้ตัวเกป้ามาเป็นประตูมือ 2 ซื้อมาในราคา 5 ล้านปอนด์เท่านั้นครับจากเชลซีอีกคนคือคริสเตียนนอร์การ์ดกองกลางตัวเก๋าที่มาเป็นส่วนเสริมย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาค่าตัว 10 ล้านปอนด์แต่ตัวหลักเนี่ยที่ Impact แน่นอนครับคือมาตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซซิดาดค่าตัว 55 ล้านปอนด์การมาของเขาครับจะทำให้เด็กแคนไลท์เล่นได้สูงขึ้นอย่างไม่ต้องห่วงนี่จะทำให้ระบบของอาร์เตต้าเนี่ยไหลลื่นมีได้โนนี่มาดูเอเก้จากเชลซีค่าตัว 50 ล้านปอนด์คาดการว่าจะมาเป็นคนแบ่งเบาภาระของบูคาโยซาก้าแล้วก็มีการดึงกองหลังดาวรุ่งจากบาเลนเซียมานั่นคือคริสเตียนมอสเกล่าค่าตัว 13 ล้านปอนด์ครับอีกคนที่เป็นระดับ key man คือกองหน้าตัวเป้าครับตำแหน่งที่ทีมอยากได้มานานแล้วและเป็นระดับอาวุธหนักซะด้วยครับนั่นคือวิกตอร์โยเคเลสค่าตัวเนี่ยคาดว่าจะไม่ต่ำกว่า 70 ล้านยูโรซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าสำหรับการเป็นแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับต่อกันที่เชลซีครับพวกเขาเสริมนักเตะไปเยอะมากครับซึ่งก็เป็นแบบนี้มาทุกฤดูกาลครับเช่นเดียวกันกับขาออกครับที่ก็มีไม่แพ้กันส่วนหนึ่งในพวกเขาครับกำลังทำให้บัญชีเป็นไปตามกฎ PSR นั้นสมดุลครับและเตรียมความพร้อมเพื่อยกระดับทีมเพื่อให้สมศักดิ์ศรีกับการเป็นทีมแชมป์สโมสรโลกรวมถึงมีเป้าหมายที่การคว้าแชมป์ในฤดูกาลใหม่ไล่ตั้งแต่ไมค์เปนเดอร์ผู้รักษาประตูจากเกงที่มีค่าตัว 17 ล้านปอนด์คาร์ดิโอเอสซูโกกองกลางครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนค่าตัว 18.5 ล้านปอนด์กองหลังครับมาบาดูซาจากสตาร์บุกค่าตัว 12 ล้านปอนด์เคนดี้ปาเอสกองกลางตัวรุกจากอินเดียเพนเตเดลวาเล่ครับค่าตัว 17 ล้านปอนด์ครับมีกองหน้าอย่างเลียมดีแลบจากอิปสวิตค่าตัว 30 ล้านปอนด์เขาน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญสำหรับฤดูกาลหน้าด้วยครับรวมกับเจาเปโด 55 ล้านปอนด์ครับที่ซื้อมาจากไบตันและเจมี่กิทเทน 18.5 ล้านปอนด์จากโบรุเซียดอร์ทมุนด์โดยที่พวกเขาครับก็ยังไม่หยุดเสริมทัพ ยังคงมีข่าวกับนักเตะอีกหลายๆคนครับ หลักๆคืออเลฮันโด กานาโชของแมนยูไนเต็ดแต่ก็ยังรอดูสถานการณ์อยู่ เนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะครับยังคงแปะป้ายราคาเอาไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มีข่าวกับซาวิซิมอนของไลซิกอีกคนด้วย ส่วนขาออกครับนอกจากมาดูเอเก้เนี่ยที่เป็นดีลใหญ่ที่เหลือก็เป็นการปล่อยนักเตะที่ไม่ใช้งานออกไปครับและตอนนี้ก็มีข่าวว่าใกล้จะตกลงขายเจ้าฟิลิกให้กับอันนาเซอร์ในราคา 50 ล้านยูโรแล้ว manchester city ครับเป็นทีมที่เสริมทัพเร็วมากครับซื้อนักเตะหลายคนครับตั้งแต่ก่อนจะไปเล่นศึกสโมสรโลกแล้ว ภารกิจสำคัญของซิตี้ในปีนี้ครับคือการพาทีมกลับมาลุ้นแชมป์นักเตะหลายคนที่เริ่มอิ่มตัวที่โรยลาไปเป๊ปก็พยายามจูนให้กลับมาฤดูกาลที่แล้วครับเป็นบททดสอบที่ยอดเยี่ยมของเป๊ปเพราะเขาไม่เคยคุมทีมไหนมานานเท่านี้มาก่อนครับเขาเองก็เคยบอกว่าการคุมทีมที่ดี วงจรจะอยู่ได้ไม่เกิน 4-5 ปี แต่พอมันเกินตรงนั้นมาเนี่ยเขาที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็ต้องบริหารให้ทีมกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ดีให้ได้ ซึ่งเราก็พอจะได้เห็นแล้วนะครับว่าในครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาลก่อนเนี่ยจนถึงในสโมสรโลกว่ามันมีบางอย่างที่ลงตัวมากขึ้น ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าพวกเขาจะไปได้ดีแค่ไหน เมื่อฤดูกาลเริ่ม ตอนนี้ครับซิตี้ซื้อตัวนักเตะมาพอสมควรครับรายานเอ็ดดูรีแบ็กซ้ายจากวูฟ32 ล้านปอนด์มีรายานแชกีปีกจากลียง 34 ล้านปอนด์ทิจานี่ไลเดอร์จากมิลานค่าตัว 46 ล้านปอนด์มีดาวรุ่งอย่างสแวนนิปันจากโรเซนบอร์ก 12.5 ล้านปอนด์มีประตูตัวเก๋าจากเชลซีครับมาคัสเบตติเนลลี่และประตูคนใหม่คนหนึ่งครับเจมส์เทฟฟอร์ดจากเบอร์ลี่แทนที่พวกตัวเก๋าอย่างไควอลเกอร์ที่ไปเบอร์ลี่หรือเควินเดบอยที่ไปนาโปลีแล้ว เรื่องนี้ต้องดูบททดสอบกันในระยะยาวต่อไป ด้าน manchester united ครับทีมใหญ่ที่ซีซั่นก่อนเนี่ยผลงานแย่มากๆ การจบอันดับ 15 เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นครับและเป็นข้อผิดพลาดที่ต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน แต่ไอ้ด่วนที่ว่าเนี่ยบอร์ดบริหารดันไม่ด่วนเท่าแฟนบอลครับพอจนถึงตอนนี้ก็ได้นักเตะมาเสริมทัพเพียงแค่ 2 คนครับคนแรกคือมาเตอุสคุนยาตัวรุกจากวูฟที่ค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ซึ่งคนนี้ไม่ยากครับจ่ายค่าฉีกสัญญาและก็ย้ายมาหลังตลาดเปิด แต่อีกคนคือไบรอันเอโบโมจากเบรนท์ฟอร์ดรายนี้นี่เกมยาวใช้เวลากว่า 44 วันกว่าจะสามารถปิดดีลได้ค่าตัวรวมโบนัสไปถึง 71 ล้านปอนด์เลย โดยที่แฟนบอลคาดหวังว่าจะมีมาเพิ่มอีก แต่ก็จะมีได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นกันที่ขาออกครับ ตอนนี้ปล่อยตัวมาคัตเลตฟอร์ดไปให้บาร์เซโลนายืมไปแล้วครับ แม้จะไม่ได้ค่าตัวแต่ก็ปลดภาระเรื่องค่าเหนื่อยมหาศาลไปได้ แต่นักเตะที่เหลือตอนนี้เนี่ยกลับปล่อยออกยากเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นจาดอนซันโชที่มีข่าวกับยูเวนตุสแต่ก็ยังไม่มาปิดดีลแอนโทนีที่มีข่าวกับเบติสที่ย้ายไปยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่พวกเขาก็ไม่อยากจ่ายค่าตัวตามที่แมนยูไนเต็ดเรียกร้องครับจนตอนนี้ครับมีข่าวว่าอันนาเซอร์ให้ความสนใจด้วย อีกคนคืออเลฮันโด กานาโชครับนักเตะต้องการเล่นในอังกฤษมีข่าวกับแค่เชลซีเท่านั้น มีลือกันว่าอาจจะเอาไปแลกกับนิโคลัสแจ็กสันที่บอกว่าแมนยูไนเต็ดนี่อยากได้ ตอนนี้ครับก็ยังไม่มีอะไรชัดเจน สุดท้ายที่เงียบกริบเลยคือไทเลอร์มาเลเซียครับแทบจะไม่เห็นหน้าบนสื่อเลยด้วยซ้ำข่าวกับใครก็ไม่มีสุดท้ายแล้วครับนักเตะกลุ่มนี้ทุกคน หากขายออกไม่ได้เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็คงเสริมทัพใหม่ได้ยากครับแม้ตอนนี้จะมีข่าวกับกองหน้าหลายคนครับโดยเฉพาะเบนจามินเชสโก้นี่คือสิ่งที่แฟนบอลแมนยูเนี่ยต้องลุ้นกันต่อไปครับมาต่อกันที่ลิเวอร์พูลครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยเสริมหนักกว่าใครเพื่อนเลยแม้จะเป็นแชมป์เก่าแต่พวกเขาก็ไม่ได้เสริมทีมมาปีนึงแล้วครับทำให้อาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยจำเป็นต้องยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นส่วนหนึ่งครับก็มีนักเตะตัวหลักอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ย้ายไปมาดริดครับรวมถึงนักเตะบางคนก็อายุมากขึ้นจึงจำเป็นต้องเสริมตัวใหม่เข้ามาในหลายๆตำแหน่งครับจุดที่ตรงมากที่สุดครับคือแบ็คขวาเทรนต์ย้ายออกไปก็ได้ตัวเจเรมี่ฟิมปงจากเลเวอร์คูเซ่นเข้ามาครับเป็นการจ่ายค่าฉีกสัญญา30ล้านปอนด์นอกจากนี้ก็มีมิลอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธค่าตัว40ล้านปอนด์นี่คือแบ็คซ้ายเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกนะครับและยังมีจอร์จี้มามาดัสวิลลี่จากบาเลนเซียเป็นผู้รักษาประตูที่เซ็นไว้ตั้งแต่ซีซั่นก่อนย้ายมาเพื่อเป็นมือ2แทนที่ควีควินคิเลเฮอร์ครับที่ย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดมีอาวุธหนักอย่างฟอเรนเวียจากเลเวอร์คูเซ่นค่าตัวเน้นๆไม่รวมโบนัสอยู่ที่100ล้านปอนด์ยังไม่พอครับยังได้อูโกอิกิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตค่าตัว69ล้านปอนด์เข้ามาเสริมอีกครับล่าสุดครับขายหลุยส์ดีอาร์สให้กับไบเยิร์นมิวนิกค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่75ล้านยูโรซึ่งก็น่าจะเป็นการระดมทุนเพื่อเอามาซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลอีกทีขาออกเนี่ยอาจจะมีดาวินนุนเยสอีกคนครับเพราะเขาไม่ได้มีชื่อติดทีมไปอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงด้วยเหมือนกับดีอาร์สนอกจากนี้ครับพวกเขายังปล่อยจาเรลคอนซ่าให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วก็อาจจะต้องเสริมกองหลังเพิ่มมาด้วยทำให้ทีมครับไปมีข่าวกับมาร์คเกฮีที่ก็ยังไม่มีการติดต่อกันชัดเจนครับซึ่งนี่คือฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสริมหนักมากหนักแบบไม่เคยเห็นมาก่อนครับน่าจะเป็นซีซั่นที่พวกเขาน่าจับตาดูเรื่องพัฒนาการมากๆเลยครับยังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ก็เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจพวกเขาเริ่มด้วยการเสริมดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นอย่างโคตะทากาอิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ค่าตัว5ล้านปอนด์จากนั้นก็มีมาเรื่อยๆครับโมฮัมเหม็ดคูดูสจากเวสต์แฮม55ล้านปอนด์ลูก้าวุสโควิชดาวรุ่งจากไฮจุสปิตค่าตัว12ล้านปอนด์ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วซื้อขาดมาติดแตวมาจากบาเยิร์นค่าตัว30ล้านปอนด์รวมถึงเควินดันโซจากลองค่าตัว21ล้านปอนด์ตอนแรกมีข่าวว่าจะได้ตัวมอร์แกนกิฟไว้ด้วยครับแต่กลายเป็นว่าเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์หักกันดื้อๆสุดท้ายนักเตะต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปแบบเฉยเลยทีมอื่นๆที่น่าสนใจครับก็มีนิวคาสเซิลครับที่ซื้อแอนโทนีอีลังกามาจากฟอเรสต์ค่าตัว50ล้านปอนด์ครับและมีข่าวว่าจะไปซื้อเบนจามินเซตโก้ด้วยเพื่อเอามาแทนอเล็กซานเดอร์อิซักที่เตรียมจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลยังมีดีลใหญ่ๆอย่างเควินเดอะบอยครับที่ย้ายไปนาโปลีมีลูก้าโมดิชที่ย้ายไปเอซีมิลานมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ย้ายไปอยู่เบรนท์ฟอร์ดมีบาร์เซโลนาครับที่ได้โจนกาเซียประตูคนใหม่จากเอสปันยอนมีดาวรุ่งรูนี่บาจี้จากโคเปนเฮเกนครับรวมถึงแรดฟอร์ดด้วยส่วนเรอัลมาดริดครับนอกจากเทนแล้วเนี่ยก็ยังมีดีนเฮาเซนกองหลังจากบอร์นมัธมีแบ็กซ้ายอามาโลกาเลเลสครับจากเบนฟิก้าและฟังโกมาสตานตูโอโนครับเพย์เมเกอร์ดาวรุ่งจากเลี้ยวเพจมีโรดิโกเดปอลครับที่ย้ายไปเล่นกับเมสซี่ที่ไมอามี่นี่คือตลาดซัมเมอร์ที่อัปเดตจนถึงตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเปิดซีซั่นกันแล้วเรียกได้ว่านี่คือโค้งสุดท้ายครับเพื่อเตรียมความพร้อมเลยก็ได้เพราะหลังจากนี้ครับเมื่อฤดูกาลเปิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเสริมทัพเพื่ออุดจุดอ่อนกันการเข้าตลาดในช่วงใกล้ปิดเนี่ยมันไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับห หลักๆเลยคือสิ่งที่เรียกว่า Panic Buy ครับหรือแปลว่าการซื้อตัวอย่างตื่นตระหนกพอจนตัวจะซื้อตัวตอนนี้ก็มีแต่จะโดนโกงครับแถมนักเตะที่ได้มาก็จะไม่มีเวลาซ้อมกับทีมเลยต้องลงเล่นเลยนับว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมากครับแต่ตราบใดที่ตลาดยังไม่ปิดเนี่ยก็ยังถือว่ายังลุ้นได้ครับใครแฟนทีมไหนก็ขอให้สมหวังทุกคนนะครับสำหรับตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ครับผมขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบครับเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ